คุณไอรินคะ คุณอยากอยู่กับคุณแอนไหม อยากเป็นเพื่อนรักกันตลอดไปหรือไม่ ฉันยอมรับค่ะ งั้นคุณแอนล่ะ อยากเป็นเพื่อนรักกับไอรินคนเดียวตลอดไปหรือไม่
ฉันยอมรับค่ะ
ไม่ต้องร้องแล้วนะ ฉันสัญญาว่าจะเป็นเพื่อนรักกับเธอคนเดียวตลอดไป ฮัลโหล
ลองทายดูสิหนูเป็นใคร เอาโทรศัพท์ของป้าไปเล่นอีกแล้วนะ
ฉันขอทายนะ ว่าเธอคือแอน
ทำไมต้องทายถูกทุกครั้งเลยอะโกงอ่ะ
ฉันคิดว่าถ้าหากว่าเธอยังอยู่ คงจะมีลูกสาวโตขนาดนี้แล้ว